สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาเนาะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็เรียนกันในเรื่องของวัฒนธรรมกันไปแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ ความหมายความสำคัญและก็ประเภทของวัฒนธรรมกันไปแล้วนะคะ มาในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ความคล้ายคลึงและความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า ระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมของชาติอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง มีอะไรที่คล้ายกันบ้างนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้มีการรับเอาวัฒนธรรมจากชาติไหนเข้ามาบ้างนะคะ อ่าโอเคนะคะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของความคล้ายคลึงแล้วก็ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะคะ ซึ่ง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศต่างๆนะคะจำนวน สิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ บรูไนดารุสลามนะคะ กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม และติมอร์เลสเตนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศนะคะก็จะมี วัฒนธรรมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนนะคะ แล้วก็มีทั้งส่วนที่มันคล้ายคลึงแล้วก็แตกต่างกันไปเนาะ ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ด้านภาษานะคะ ด้านศาสนา การแต่งกาย แล้วก็ในเรื่องของประเพณีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ทางด้านภาษาเนี่ยเนาะว่า ไทยเรานะคะ แล้วก็ภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีอะไรที่เหมือนหรือว่าคล้ายกันบ้างนะคะ เรามาดูด้านแรกกันเลยนะคะ ซึ่งด้านแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นทางด้านภาษานะคะ ซึ่งชนชาติต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เขาก็จะมีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนนะคะ ก็คือมีภาษาเป็นของตนเองเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจาก วัฒนธรรมอินเดีย จีน และก็อาหรับนะคะ อย่างเช่น ไทย เมียนมา ลาว และกัมพูชานะคะ ก็จะได้รับวัฒนธรรมด้านภาษามาจากอินเดียนะคะ โดย ของ กลุ่มชนชาตินี้นะคะ ก็จะนำเอาตัวอักษรและก็อักขระวิธีนะคะ มาดัดแปลงให้เป็นภาษาของตนเองนะคะ ส่วนทางเวียดนามนะคะ อย่างที่ครูเคยสอนไปในรายวิชาประวัติศาสตร์เนาะว่าเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้รับอิทธิพลจากจีนนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยก็คือครอบครองดินแดนของเขาอยู่เนาะ ซึ่ง เวียดนามนะคะเขาก็จะได้รับเอาวัฒนธรรมทางด้านภาษามาจากจีนนะคะซึ่งในสมัยโบราณนะคะก็จะเขียนด้วยตัวอักษรจีนนะคะต่อมาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยนำตัวอักษรโรมันมาใช้นะคะส่วนประเทศในกลุ่มมาลายูนะคะก็ได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็บรูไนเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษามาลายูเป็นหลักนะคะต่อมานะคะเมื่ออยู่ใต้การปกครองของประเทศตะวันตกนะคะก็เลยได้มีการนำมาดัดแปลงนะคะได้เอาภาษาของประเทศจากฝั่งตะวันตกเนี่ยมาใช้เป็นอักษรของตัวเองนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูภาษาราชการของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะคะซึ่ง อย่างที่ครูได้บอกไปเนาะว่าประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะมีภาษาที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนนะคะก็คือจะเป็นภาษาของเขาเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะคะเขาใช้ภาษาราชการเป็นภาษาอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะเรามาเริ่มที่ประเทศแรกนะคะก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนะคะ ภาษาราชการของเขาเนี่ยก็จะเป็นภาษามาลายูบรูไนนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาษาราชการของเขาประเทศกัมพูชานะคะก็จะเป็นภาษาเขมรหรือคแมรนะคะ อินโดนีเซียนะคะก็จะเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะลาวก็จะเป็นภาษาลาวนะคะซึ่ง ภาษาลาวนะคะหรือ จริงๆแล้วนะคะของไทยกับของลาวเนี่ยก็จะมีความความคล้ายคลึงกันนะคะทางด้านภาษาเพราะว่าอย่างทางโซนภาคอีสานนะคะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเราเนี่ยนะคะก็มีสำเนียงภาษานะคะคล้ายๆกับของประเทศลาวนะคะอ่ะถัดมานะคะประเทศมาเลเซียนะคะเขาก็จะใช้เป็นภาษามาเลเซียนะคะ ถัดมาประเทศเมียนมานะคะภาษาราชการของเขาก็คือภาษาพม่านะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะภาษาราชการของเขาก็คือภาษาฟิลิปปิโนและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ถัดมาก็จะเป็นประเทศสิงคโปร์นะคะซึ่งเขาก็จะมีภาษาราชการที่ใช้กันหลายภาษาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษามาเลย์ภาษาจีนกลางและก็ภาษาทมิฬนั่นเองนะคะถัดมาประเทศไทยของเรานะคะก็คือจะเป็นภาษาไทยนะคะเป็นภาษาราชการที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันเนาะแล้วก็จะมีประเทศเวียดนามนะคะก็จะเป็นภาษาเวียดนามและสุดท้ายนะคะติมอร์เลสเตนะคะก็จะเป็นภาษาเตตุมและก็ภาษาโปรตุเกสนะคะซึ่ง ภาษาเตตุมหรือเตตุนเนี่ยนะคะก็เป็น ภาษาประจำชาติของประเทศติมอร์เลสเตนะคะเป็นภาษากลุ่มออสโตรนีเชียนนะคะที่มีคำจำนวนมากเนี่ยมาจากภาษาโปรตุเกสรวมถึงภาษามาลายูและก็ภาษาอินโดนีเซียด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะภาษาเตตุมนะคะที่เขาใช้ในการติดต่อสื่อสารกันเนาะอันนี้นะคะครูก็ได้ลองไป search นะคะค้นหามานะคะว่าคำทักทายของภาษาเตตุมเนี่ยเขา ทักทายกันยังไงนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสวัสดีภาษาไทยเรานะคะในภาษาเตตุมเนี่ยนะคะเขาก็จะ เเรียกว่า Hello hi นะคะ Hello hi ก็คือแปลว่าสวัสดีในภาษาไทยของเรานะคะอย่างคำว่าลาก่อนก็ใช้คำว่า bye bye เหมือนกันนะคะและคำว่า ขอโทษนะคะอย่างคำว่าขอโทษนะคะก็จะ desculpa นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาษาเตตุมนะคะซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศติมอร์เลสเตนะคะ ซึ่ง วัฒนธรรมทางภาษานะคะก็เป็นสื่อกลางที่คนใช้ติดต่อสื่อสารกันนะคะแต่เนื่องมาจากว่าประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเขาก็มีภาษาเป็นของตัวเองเนาะก็เลย ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะก็จะมีการ ต้องเรียนรู้ภาษาของกันและกันนะคะเพื่อที่จะให้ สื่อสารกันได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ชัดเจนซึ่งก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ประเทศที่มีวัฒนธรรมทางภาษาคล้ายคลึงกันนะคะก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายสะดวกแล้วก็เกิดความเข้าใจกันนะคะความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะคะส่วนประเทศที่มีวัฒนธรรมทางภาษาที่แตกต่างกันนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสารเนาะเพราะไม่เข้าใจในเรื่องของภาษาระหว่างกันจนอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกันได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนาะที่เรารู้จักกันนะคะก็คือเพื่อให้เราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวกแล้วก็เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะให้เกิดความเข้าใจ ระหว่างกันนะคะจึงนิยมใช้ภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเป็นภาษาสากลที่คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ทั่วโลกเขาใช้กันนะคะเรียกได้ว่าเป็นภาษาสากลนะคะที่ใช้กันทั่วโลกนะคะเพื่อที่จะให้สามารถสื่อสารกันได้และก็เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างกันได้นั่นเอง ถัดมานะคะเรามาดูทางด้านศาสนากันบ้างนะคะซึ่ง ประชาชนในประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะก็จะมีศาสนาที่นับถือต่างกันเนาะเพราะว่าในภูมิภาคนี้เนี่ยก็มีหลายศาสนาด้วยกันนะคะก็เลือกนับถือตามความเชื่อความศรัทธานะคะอย่างประเทศลาวกัมพูชาประเทศไทยแล้วก็เมียนมาเนี่ยนะคะประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็จะนับถือศาสนาพุทธนะคะหรือพระพุทธศาสนานะคะเวียดนามนะคะก็จะนับถือลัทธิขงจื๊อนะคะซึ่งก็เป็น ลัทธิที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะคะ ส่วนประเทศบริเวณหมู่เกาะอย่างเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ซึ่ง ประเทศบรูไนนะคะ ในอดีตเนี่ยบรูไนเขาก็เคยเป็นอาณาจักรมุสลิมนะคะ แล้วก็ เป็นอิสระและก็มีอิทธิพลมากนะคะ ครอบครองดินแดนที่เป็นเกาะบอร์เนียวทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงเกาะซูลูนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แต่จากการแย่งชิงอำนาจของเหล่าชนชั้นปกครองนะคะ แล้วก็การเข้าแทรกแซงของชาติตะวันตกเนี่ยนะคะ ก็ทำให้บรูไนเสื่อมอำนาจลงนะคะ จนในที่สุดบรูไนก็ต้องยอมเป็นรัฐในอารักขาของประเทศอังกฤษนะคะ แต่ต่อมานะคะในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยก็เริ่มมีการค้นพบบ่อน้ำมันในบรูไนนะคะ ก็เลยทำให้บรูไนเนี่ยกลับมามีความสำคัญทางเศรษฐกิจของโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังคงเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษอยู่นะคะ จนกระทั่งปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะ บรูไนก็ได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์จากอังกฤษนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันเนาะว่า บรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งน้ำมันของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ถัดมานะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนะคะ อย่างเช่น ฟิลิปปินส์ ติมอร์เลสเตนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนับถือคริสตศาสนาตามประเทศที่เคยเข้ามาปกครองในดินแดนนี้นะคะ อย่างประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ใน ในมุมมองที่ชาวต่างชาติเห็นกันนะคะ ก็จะมีความเป็นตะวันตกอยู่มากนะคะ เนื่องมาจากว่าฟิลิปปินส์เนี่ยถูกปกครองโดยชาวตะวันตกมาตั้งแต่แรกนะคะ ถึงแม้ว่า ชื่อประเทศเนี่ยนะคะ อันนี้แม้กระทั่งชื่อประเทศของฟิลิปปินส์เองนะคะ ก็ยังตั้งมาจากเป็นพระนามของพระเจ้าฟิลิปที่สองนะคะ แห่งสเปน ซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมฟิลิปปินส์ในช่วงปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องเอกราชอยู่หลายครั้งนะคะ จนกระทั่งเรียกร้องได้สำเร็จในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แต่ฟิลิปปินส์นะคะก็ตกเป็นประเทศใต้ปกครองของสหรัฐอเมริกา ก็คือจบจากฝั่งของเอ่อ สเปนนะคะ ก็มาต่อที่อเมริกากันต่อเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ปกครองฟิลิปปินส์ด้วยความ การดูแลเอาใจใส่นะคะ ก็คือให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ให้เอกราชกับฟิลิปปินส์อย่างสมบูรณ์นะคะ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นี้เอง ซึ่งศาสนาแต่ละศาสนานะคะ เขาก็จะมี หลักความเชื่อและก็ประเพณีพิธีกรรมที่มันแตกต่างกันไปนะคะการที่ จะอยู่ร่วมกันกับคนที่นับถือศาสนาแตกต่างกันเนี่ยหากไม่เข้าใจในเรื่องของหลักความเชื่อแล้วก็ประเพณีพิธีกรรมของศาสนาอื่นเนี่ยนะคะก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดต่อกันได้นะคะแต่หากเราได้เรียนรู้นะคะก็จะก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างกันนะคะ อ่าตัวอย่างเช่นนะคะ ในประเทศที่คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่น ไทยลาวเมียนมากัมพูชาเนี่ยนะคะ อิทธิพลของพระพุทธศาสนานะคะก็จะทำให้คนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีนิสัยที่คล้ายคลึงกันนะคะอย่างเช่นรักความสงบนะคะไม่พยาบาทไม่อาฆาตให้อภัยกันง่ายแล้วก็มีเมตตาต่อกันนะคะซึ่งก็จะเป็นปัจจัยในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะหรือว่าในประเทศที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะคะอย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็บรูไนนะคะก็จะมีวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่คล้ายคลึงกันนะคะซึ่งก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะ ถัดมานะคะถ้าเป็นประเทศที่นับถือศาสนาต่างกันนะคะก็จะมีวิถีชีวิตหรือแนวปฏิบัติที่แตกต่างจากอีกประเทศหนึ่งนะคะหากเราปฏิบัติตนที่ขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนั้นนับถือนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันได้นะคะอย่างเช่น พระพุทธศาสนาเคารพนับถือพระพุทธรูปใช่ไหมคะถ้าคนที่นับถือศาสนาอื่นไม่รู้ก็อาจจะปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมต่อพระพุทธรูปได้นะคะอย่างศาสนาอิสลามมีบทบัญญัติห้ามกินสุกรหรือหมูนะคะเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตนให้เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมทางศาสนาของประเทศต่างๆให้เข้าใจถึงความแตกต่างแล้วก็สามารถปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ อ่าโอเคค่ะนักเรียนก่อนปิดท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะเราก็มาเล่นเกมตอบคำถามเนาะว่าจากคำถามต่อไปนี้นะคะคือประเทศอะไรนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของเราในเรื่องที่เรียนกันในวันนี้นะคะอ่าโอเคมาที่ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าประเทศใดที่รับวัฒนธรรมทางภาษามาจากจีนอ่ะยังจำได้ไหม ประเทศที่รับวัฒนธรรมทางภาษามาจากจีนคือประเทศ เวียดนามนั่นเองค่ะเก่งมากถัดมานะคะก็จะเป็นข้อที่สองนะคะภาษาประเทศที่ใช้ภาษาเตตุมและก็ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาราชการนั่นก็คือประเทศ อ่าติมอร์เลสเตนะคะถัดมาข้อที่สามนะคะประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือคริสตศาสนานั่นก็คือประเทศ อ่าฟิลิปปินส์และก็มีติมอร์เลสเตด้วยนะคะถัดมานะคะประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานั่นก็คือประเทศ อ่า ลาวกัมพูชาไทยและก็เมียนมานะคะและข้อสุดท้ายประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนั่นก็คือกลุ่มประเทศ อ่ากลุ่มประเทศหมู่เกาะนะคะก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียและก็บรูไนดารุสลามนั่นเองนะคะอ่าโอเคเก่งมากค่ะนักเรียน อ่ะ นะคะเดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องความคล้ายคลึงกันอีกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อการแต่งกายนะคะทั้งด้านอาหารต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันในชั่วโมงหน้านะคะแล้วก็สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูก็ขอจบบทเรียนได้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ